เรามาดูการแปลงเศษส่วนนะครับให้เป็นทศนิยมนะครับเขาให้อะไรมาครับเขาให้เศษส่วนมา1ตัวก็คือ1/5ใช่ไหมครับวิธีแปลงง่ายมากนะครับเราก็กลับมาสู่วิธีพื้นฐานเลยนะครับก็เอา1ตั้งนะแล้วหารด้วยอะไรครับนะอันนี้เป็นตัวตั้งอันนี้เป็นตัวหารนะครับเอา1ตั้งหารด้วย5นะ ทำไงครับเอา5หาร5หาร1ได้ไหมไม่ได้ใส่จุดนะครับเติมศูนย์ใส่จุดนะแล้วก็เติม0ที่ตัวนี้ ที่ตัวหารนะครับ นะที่ตัวตั้งนะครับ ได้เป็นอะไรครับ5 1 5 5 2 10นะครับ5 2 10หมดไหมหมดเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับตอบจุด2นะ ง่ายๆนะครับกลับไปวิธีหาร ธรรมดาเลยนะก็คือเอาตัวส่วนมาหารตัวเศษซะนะก็จะได้ทศนิยมปกตินะครับแค่นี้เอง